Ayo what's up สวัสดีครับ ผมเซลลพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับวันนี้นะผมจะพามารีวิวรถเข้าใหม่นะฮะลูกค้านะเป็นรุ่น BENELLI LEONCINO 500cc นะฮะคันนี้ผมบอกเลยว่าแต่งเต็มทั้งคันครับลูกค้านะเลขไมล์น้อยด้วยนะฮะเดี๋ยวเราเข้ามาดูกันหน่อยว่ามีของแต่งอะไรกันบ้างนะฮะอย่างแรกเลยนะครับลูกค้านะชุดสีนะฮะเป็นสีเขียวนะฮะสวยๆเดิมๆจากโรงงานแบบนี้เลย เครื่องยนต์เดิมๆเลยนะฮะลูกค้านะ500 cc นะครับผมนะมีแฮนด์แต่งมาให้นะฮะนะแล้วก็มีกระจกติดปลายแฮนด์มาให้นะฮะคันนี้เลขไมล์นะฮะอยู่ที่ 14,000 กิโลนะฮะหน้าไมล์ตรงนี้อาจจะจางเล็กน้อยนะแต่ว่ายังมองเห็นนะครับลูกค้านะแล้วก็มีมือเบรกมือคลัตช์แต่งมาให้ครับลูกค้ามีชิวหน้าแต่งไฟหน้า LED นะฮะดอกยางหน้าหลังมีมาให้แบบเต็มๆนะฮะระบบเบรก ABS ใช้ทำงานได้ปกตินะคันนี้ได้มาถึงระบบดิสหน้าคู่เลยนะฮะล้อเป็นล้อซี่ลวดทั้งหน้าและหลังเลยนี่ แต่งยันพักเท้าเลยครับลูกค้านี่เป็นไงสวยๆเลยทั้งคนขับและคนซ้อนนะคันนี้ภาษี 69 ครับลูกค้าระบบไฟติดครบทุกจุดนะฮะกันดีดใส่มาให้แล้วนะฮะแปะป้ายทะเบียนมาให้ใหม่เลยท่อแต่งอีกต่างหากนะคันนี้คือของแต่งล้นๆเลยนะฮะเดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อกันหน่อยนะครับ สตาร์ทง่ายๆเลยนะฮะ ประมาณนี้เลย เสียงท่อคำรามมากนะฮะเจ้าคันนี้นะโดยรวมรถสวยระบบไฟติดครบครับพร้อมขับขี่ใช้งานนะฮะลูกค้า นะ Leoncino ตัวนี้นะผมบอกเลยว่าอัตราเร่งโคตรดีนะฮะเจ้าคันนี้นะผมเปิดเสนอราคาเพียง 69,900 บาทนะออกใหม่มือหนึ่งเป็นแสนนะฮะผมบอกเลยได้ไปราคานี้คุ้มๆนะฮะเจ้าคันนี้นะฮะมีเล่มพร้อมเอกสารครบแล้วนะฮะหากใครสนใจนะครับช่องทางการติดต่อของเซลล์พรีเมียมอยู่ด้านบนครับสำหรับวันนี้ไว้เจอกันคลิปหน้านะฮะสวัสดีครับ